สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว iPad ยี่ห้อไอพ่องเอาโต๊ะหายแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกจ้างมาเอาโต๊ะก่อน โอเคโต๊ะมา เอาไม่มาเหรอ เอา พังเริ่มใหม่ โอเคโต๊ะมา ไหนว่าโต๊ะ เอ้ย หาในกระเป๋าอีกก็ได้วะ ไป นี่ตัว iPad รุ่น iPad ยี่ห้อไอพ่องนะผม เฮ้ย <coughs> จะมาเปิดลองเปิดใช้ดู เอ้ยถ้าทุกคนไม่อยากเป็นแบบเดปเปิดใช้แว่นออฟตัสสี่อ่าฮะแว่นออฟตัส แว่นออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าเดี๋ยวจะลองกับ iPad ให้ดูเลยก่อนอื่นเดี๋ยวขอฟีดตัวเองไว้ก่อนเดี๋ยวปิว ฟีดตรงนี้เดินไปสักไกลเลย แล้วก็เสก iPad มาหนึ่ง จากนั้นก็เปิดเครื่อง แว่นออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าคุณภาพ บอกแล้วแว่นเขาดีจริงอย่าลืมไปซื้อกันด้วยล่ะ ไม่มีโค้ดให้ใช้หรอกเพราะมันไม่ใช่สปอนเซอร์พูดไปงั้นแหละฮะ จะแนะนำให้ใช้แล้วกัน เป็นการแนะนำ พูดถึงขนาดนี้สปอนเซอร์อย่าลืมเข้าด้วย โอ้นี่มันว่าระดับพระเจ้าดีว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย <coughs> มันยังมีคุณภาพในการป้องกันการโจมตีของคนด้วยนะผม ฮ่า เฮ้ยกูไปคิดตรงหน้ามันนี่เอ้ยเอ้ย เกลือ เอ้ย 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 ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคนโลภมากนะผม ไปเริ่มกันเลย เดปเปิดมันมานี่เลยเอ้ย มานี่เลย เออเดี๋ยวมาใส่แก <coughs> อาจจะมาใส่แกถ้าไม่อยากโดนตบ จะไปดูยานี่เนี่ย ผมไม่เอาจะมาว่าอยู่ลูกเว้ยเอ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 ้ยกูนะเอ้ยเอ้ย เอ้ย ได้ปืนนะบอกแกนะหุบปากซะไอ้แก่ยังไม่อยากโดนตบ ถ้าตังค์ไม่หมดจะไปดูดยา เอ้ยพ่อแกนะ หุบปากซะไอ้แก่ ไปละ เย้ แกทำกับพ่อแบบนี้ไม่ได้ไงแกทำพ่อกับแม่แบบนี้ไม่ได้ไง ไม่แกจะอยากเข้าไปลาน หุบปากซะไอ้แก่ ไปเลย ขอให้เป็นเปิด10 ล้านชาติ1 ล้านพิภพ ห้ามว่าไงนะไอ้แก่ เออ เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ดูดแย่บนโลกนี้ไปเลย ย่าด้วยพลังแห่งการตีพ่อตีแม่จะดูดย้ายหมดโลกนี้ไปเลย ตอนนี้ครับได้มีผีเป็ดชั่วร้ายตัวนึงครับผมคุณว่าไงนะ ใน ขอให้มีคนมาปราบโดยเร็ว มันกำลังมาแล้ว ตอนนี้เป็ดตัวนั้นมันได้ปลิวไปแล้ว ใครทำข้า อาฮาบุรุษแว่นออฟสตัดเอาหันผิดทาง อาฮาบุรุษแว่นออฟสตัด แกเป็นใครแกเป็นใคร แกมาเป็นคนเอ้ยเอ้ยเอ้ย อาฮาบุรุษแว่นออฟตัสมาช่วยทุกคนแล้ว ตอนนี้มีบุรุษแว่นออฟตัสมาช่วยแล้ว แกเป็นใครอยู่ครับที่สบายไอ้ ฉันจะทำให้แกไม่เหลือแม้แต่เศษซากด้วยพลังแกตีพ่อตีแม่ของแก จ้าจ้า จ้าจ้า เย้ เฮ้ย จ้าถ้าแกฉันยังไม่หายถ้ากระดูกฉันยังไม่หายฉันจะตามฆ่าแก เอ๊ะ อย่าลืมซื้อเอาตอนมาใช้กัน ฮ่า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 ฉันพลังการตีพ่อตีแม่ได้แล้วว้าฮ่าฮ่าเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ ไปทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันชาติหน้าเฮ้ ไปไป ไป ไปสิ